โอกาสให้น้องๆที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษานะผ่านทางมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานั่นเองครับ
ใช่ค่ะเป็นพันธมิตรที่ดีนะคะในวงการบันเทิงนะคะนอกจากมอบความบันเทิงแล้วยังทำสิ่งดีๆให้กับสังคมด้วยกันอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ลำดับต่อไปค่ะ
ตัวแทนจากบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
คือทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะมีส่วนช่วยน้องๆผู้ด้อยโอกาสให้ได้มีโอกาสได้รับการศึกษา
และตอนนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสสำคัญค่ะที่อสมทนะคะก็จะมอบเงินนะคะสมทบทุนด้วยอีก6 ล้านบาทนะคะ ตอนนี้นะคะท่านรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ค่ะท่านพลชัยวินิจฉัยกุลนะคะมอบเงินนะคะ6,500,000 บาทนะคะให้กับมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ
เอาล่ะ
คุณนะครับ
เราว่าเราไปอยู่ข้างหลังกันดีไหมได้ เราไปอยู่ข้างหลังกันดีไหม เอาแล้วก็
เดี๋ยวให้เหล่าบรรดาศิลปินดาราไปด้านหน้าดีกว่านะฮะ
เราก็จะต้องมีการจัดระเบียบกันเล็กน้อยนะคะ
มากันแน่นเวทีกันจริงๆจนเราแทบจะไม่มีที่ยืนต้องมาอยู่ข้างหลังกันเลยทีเดียวนะคะ
มากันครบเลยนะฮะศิลปินเดอะสตาร์ AF Love Sick ฮอร์โมน ดีเจซีเต๋าคชาโอ้มากันเต็มเลยนะฮะ
มากันหมด มากันเพียบเลยนะนอกจากจะมามอบความสุขแล้ววันนี้ก็ยังมามอบสิ่งดีๆให้กับแฟนรายการ Nine Entertain อีกด้วยนะคะและตอนนี้เค้กก็มาแล้วด้วยนะ
วันนี้ เราก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเค้กก้อนโต Happy Birthday 12 ปี Nine Entertain จาก S&P ด้ว
มาทุกปีจริงๆเลยสำหรับเค้กจาก
ย
S&P นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะเค้กอร่อยอร่อยสวยๆแบบนี้จาก S&P ด้วยค่ะ
และตอนนี้พวกเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้นะฮะ
พร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นนะคะขอเรียนเชิญแฟนๆรวมถึงศิลปินทุกท่านนะคะมาฉลองไปกับเราร้องเพลงกันค่ะ Happy birthday to
Happy birthday to you.
you Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
ช่วยกันร้องหน่อยนะคะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. ปรบมือด้วยนะ บอกกันหน่อยกัน12 ปีในประเทศนะคะ ร้องด้วยกันอีกครั้งหนึงค่ะแล้ว
เอาละครับให้ทุกคนร้อง Happy Birthday พร้อมกันขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่มาร่วมงานกับเรานะครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วย ฉลอง 12 ปี Nine Entertain ศิลปินมากันครับครับเลยนะฮะ ต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้นะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในงานฉลอง 12 ปีรายการ Nine Entertain ของเรานะครับผม
12 ปีอาจจะเป็นเวลาที่ยาวนานแต่พวกเราอบอุ่นเสมอเพราะว่าศิลปินจากทุกค่ายทุกสังกัดอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลา
ครับ นะฮะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะศิลปินมากันแน่นเวทีมากันแน่นงานจริงๆแล้วหวังว่าแฟนๆทุกคนจะมีความสุขไปกับพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณศิลปินทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะไว้เจอ ขอบพระคุณศิลปินทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ แม่
เค้กก้นโตจาก S&P ด้วยนะ
อร่อยด้วยนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณจาก S&P ด้วยนะคะ
ดีเจจาก EFM นะครับ